สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่อง Boopaya สามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ หรือแอดไลน์มาที่ Boopaya59 ก็ได้ครับ เราจะมาดูอิทธิพลของช่วงเดือนนี้สำหรับชาวพิจิกนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของการย้ายในเรื่องของดวงดาวในช่วงเดือนมิถุนา64 กันก่อนนะครับ ที่มีผลต่อชาวพิจิกจะมีดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ และก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ จะมีดาวประจำตัวของคุณคือ ดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรไปอยู่ในราศีเมถุน และก็กุมกับดาวศุกร์ด้วยนะครับ อยู่ในเรือน มรณะ ดังนั้นชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารนั้นโคจรตกเรือนมรณะ จะทำให้ตัวคุณเองนั้น มีในเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้น เพราะเป็นดาวประจำตัวด้วยนะครับ แต่ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายเข้าไปสู่ราศีกรกฎในช่วงประมาณวันที่ 2 มิถุนายนเองนะครับ ดังนั้นก็อยู่แค่ 2 วัน ดังนั้นเดือนที่แล้วกับวันที่ 1 กับเดือนที่ 2 อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสักนิดหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในช่วง ประมาณวันที่ 2 มิถุนายนในเรือนราศีภพเรือนสุภะสุภะหมายถึงการเจริญเติบโต สุภะหมายถึงความสำเร็จ สุภะหมายถึงในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ ดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีโอกาสจะได้ในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ ในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงานประสบความสำเร็จที่ดี มีโอกาสในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากเจ้านาย เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวไปตกในเรือนสุภะมีความสำเร็จในตัวทำอะไรแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเบื้องหน้าได้ประสบความสำเร็จที่ดี แล้วดาวศุกร์นะครับจะตามมาในวันที่ 25 มิถุนายนเข้ามากุมกันอยู่ในราศีพิจิกนะ ดาวศุกร์จะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ได้เป็นคู่มิตรกันด้วยนะ อังคารกับศุกร์เป็นคู่มิตรกันก็จะทำให้ตัวคุณได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี แต่คุณต้องระมัดระวังเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนหรือ 2 มิถุนายนเป็นต้นไปดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎจะได้ตำแหน่งเป็นนิจคือน้อยลงไปอยู่ในเรือนสุภะก็จริงแปลว่าคุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนสักนิดนึง อิทธิพลของดาวอังคารเล็งกับดาวเสาร์เห็นไหมครับเนี่ยอังคารกับเสาร์เล็งกันอยู่ในเรือนสหัชชะต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีความทุกข์ใจเรื่องเกี่ยวกับสังคมคนรอบข้างมีความกดดันกับในเรื่องของสังคมคนรอบข้างนะครับอาจจะต้องดูแลในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองด้วยแล้วดาวอังคารมาจากภพเรือนราศีเมษเป็นภพเรือนอริด้วยดังนั้นเนี่ยอุปสรรคปัญหาเนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วก็มีโอกาสผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะเพื่อนเป็นหลักด้วยดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวประจำตัวเป็นนิดแปลว่าเราต้องรู้จักอ่อนน้อมเพราะนิดแปลว่าน้อยถูกไหมครับเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรในเรือนสหัชชะเลยนะมันแปลว่าคุณจะได้รับความทุกข์ใจกับในเรื่องของสังคมอย่างที่บอกไปเพื่อนของตัวคุณจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณนำความทุกข์ใจมาสู่ตัวคุณเองด้วยอะไรแบบนี้อาจจะมีการในเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่าจบ แตกหักกันมีปัญหากันมีในเรื่องของอะไรที่มันแบบไม่ลงตัวกันก็อาจจะเป็นไปได้ต้องระมัดระวังเลยนะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างอิทธิพลดาวการเงินคือราศีธนูครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุด้วยนะครับพฤหัสตัวนี้มีกำลังเลยนะครับอยู่ในเรือนพันธุเขาเรียกว่าประทุมเกณฑ์ดังนั้นชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีโอกาสจะได้บ้านมีโอกาสจะได้รถมีโอกาสจะได้หลักทรัพย์มีโอกาสจะได้ในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตเพิ่มเติมมากขึ้นมีโอกาสในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยสนับสนุนส่งเสริมที่ดีแต่อย่างที่บอกว่าเราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยควรจะต้องพยายามปรับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับดวงชะตาอย่างที่ผมบอกไปแล้วแล้วคุณก็จะได้รับผลที่ดีตามมาด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยคุณจะได้ความมั่นคงแล้วจะได้เสน่ห์เมตตามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมีโอกาสได้บ้านมีโอกาสได้รถมีโอกาสได้อสังหาอย่างที่บอกไปและก็มีโอกาสได้ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวลงหลักปักฐานกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะมีโอกาสได้แต่งงานด้วยนะครับแต่ในเดือนมิถุนายนอาจจะต้องระมัดระวังเนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูเล็งลัคนาราหูเล็งลัคเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะเพราะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า องค์เกณฑ์ให้กับชาวพิจิกเป็นกีตะเกณฑ์แต่ร่วมกับดาวอาทิตย์และดาวพุธอาจจะทำให้ดาวอาทิตย์และดาวพุธถูกคลาดด้วยอาทิตย์กับ ราหูเป็นคู่หักโค่นนะครับแล้วก็ราหูกับพุธก็เป็นคู่อันธพาลวิวาทราหูหมายความว่าก็จะมีปากเสียงกันกับในเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญาการค้าการลงทุนจะมีปัญหาระวังจะถูกหลอกถูกโกง มีปัญหาในเรื่องของคดีความเกิดขึ้นเพราะเรือนตรงกันข้ามคือเรือนที่บ่งบอกในเรื่องของศัตรูของตัวเราเองและคดีความดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ชาวพิจิกลัคนาพิจิกต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการมีปากมีเสียงการมีในเรื่องของคดีความเกิดขึ้นได้ในช่วงประมาณวันที่ 1-15 มิถุนายนนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยก็คือดาวที่จะถูกหักโค่นคือถูกหักหลังถูกหักโค่นเนี่ยอยู่ในช่วงจังหวะประมาณ 1-15 มิถุนายนแล้วดาวที่จะโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับเป็นภพเรือนมรณะถึงจะตกมรณะก็ยังดีกว่าการที่ถูกราหูดับเพราะอาจจะเกิดคลาดเกิดขึ้นได้ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเกิดในเรื่องของสุริยคราสด้วยหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์นั้นจะถูกดับดาวอาทิตย์นั้นเป็นตำแหน่งกัมมะกัมมะหมายถึงการงานของตัวคุณเองอาจจะมีคนทำอะไรลับหลังกับตัวคุณทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับตัวคุณดิสเครดิตนะครับแล้วก็เหมือนกับมีปัญหากับตัวคุณได้ทำให้คุณนะไม่สามารถหาทางออกได้ แบบโดยทันท่วงทีต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีก็ไม่ได้ส่องแสงถึงก็อาจจะยังไม่ค่อยมีตัวช่วยแต่มีตัวช่วยในเรื่องของพฤหัสเป็น4กับลัคนาแล้วก็หมายถึงการถูกอุ้มด้วยแล้วแหละแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะใครที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณก็อย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายนะครับพยายามไตร่ตรองให้ดีก่อนคิดและตัดสินใจด้วยนะครับ ทีนี้การเงินนะครับอย่างที่บอกว่ามีโอกาสได้บ้านมีโอกาสได้รถยังมีโอกาสได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่เลยบางคนอาจจะ ได้เงินก้อนมาสร้างบ้านซื้อบ้านซื้อรถบางคนอาจจะเอาเงินก้อนนั้นมาบริหารจัดการในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมีหุ้นส่วนควรงดไปก่อนมิถุนายนไม่ควรมีหุ้นส่วนเลยนะครับบอกแล้วนะครับว่าระมัดระวังการถูกหักหลังการเป็นคดีความและนะครับ ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งที่ดีแล้วก็จะมีการเงินที่เฟื่องฟูมั่นคงมากขึ้นได้การเงินเป็นกอบเป็นกำเพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือเงินก้อนใหญ่บางคนอาจจะไปกู้ยืมธนาคารได้ประสบความสำเร็จมาซื้อบ้านซื้อรถได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการงานอย่างที่บอกว่าดาวการงานคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยร่วมราหูประมาณ 1-15 มิถุนาก็ระมัดระวังเรื่องของการงานจะเกิดความเสียหายเกิดการถูกหักหลังการถูกมีปัญหาการร่วมหุ้นการลงทุนจะแตกกันภายหลังดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกควรจะต้องระมัดระวังไม่ควรเซ็นสัญญาไม่ควรเซ็นค้ำประกันไม่ควรเซ็นอะไรที่มันเป็นเอกสารสัญญาใดๆเลยนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม2เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องห้ามเพราะว่าพุธกับราหูเนี่ยเป็นในเรื่องของ ในเรื่องของเอกสารการเจรจาการสื่อสารต่างๆแม้แต่การตกลงกันแล้วก็ผิดนัดกันผิดใจกันมีปัญหากันทะเลาะกันเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ทะเลาะกันนี่เล็กๆนะครับทะเลาะกันถึงคดีความเกิดขึ้นประมาณนั้น นะชาวพิจิกก็ต้องระมัดระวังมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับอย่าโฟกัสแต่เรื่องเสียเนาะเรื่องดียังมีเพราะว่าคุณมีโอกาสในสิ่งที่ดีแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างดาวเนี่ยมาชุมนุมกันอยู่ในเรือน ราศีพฤษภที่เป็นเรือนตรงกันข้ามเขาเรียกว่าเรือนคู่ครอง มีดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวราหูกุมกันแบบนี้อาจจะเกิดสุริยคราสก็ได้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการถูกคลาดของดาวอาทิตย์และดาวพุธ นะครับดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม คนโสดไม่ควรที่จะ คบใครในระยะนี้หรือยังคืออาจจะคบได้แต่ว่าดูกันในระยะยาวอย่าเพิ่งคอมมิตกันถ้าเกิดเราจะคอมมิตกันเนี่ยอาจจะมีปัญหา นะครับเพราะว่าหนึ่งแหละไม่มีปากเสียงกันก็มีในเรื่องของการ ถูกหักหลัง มีปัญหาเรื่องความรักความรักไม่ชัดเจนความรักอาจจะแบบเหมือนกับแบบหน้าอย่างหลังอย่างอีกแบบหนึ่งอะประมาณนั้นนะครับอาจจะต้องระมัดระวังให้ดีเพราะพุธอันธพาลวิวาทราหูอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเห็นต่างกันหรือการมีปัญหากับคนในครอบครัวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นในช่วงของเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวมาอัปเดตในเดือนกรกฎาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยจะออกไปในช่วงประมาณ15มิถุนายนเนาะก็อาจจะทำให้แบบทุกอย่างแบบมีการแบบบรรเทาลงได้บ้างแต่ก็ยังมีพุธกับราหูอยู่ก็ยังต้องมีปากมีเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหึงหวงกันการแบบไม่ชัดเจนต่อกันก็จะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกก็ควรจะต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าสอดส่องดูแลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันเกิดความผิดปกติก็ควรที่จะพยายามแบบ นิ่งก่อนตอนแรกอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับแล้วค่อยๆดูก่อนว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ของเรานั้นมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้อย่างไรถ้ามันมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขเราก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันแต่ถ้าเกิดแบบมีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความร้อนแรงความหึงหวงกันมีปากเสียงกันควรจะต้องอยู่นิ่งสักพักหนึ่งนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดการเลิกลากันเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวพุธราหูก็เป็นในเรื่องของปากเสียงแล้วอาทิตย์กับราหูก็เป็นความหักโค่นดังนั้นเนี่ยยังไงก็มีโอกาสที่จะเลิกกันได้สูงเลยดังนั้นชาวพิจิกควรจะต้องระมัดระวังในช่วงเดือนมิถุนายนให้มากๆในเรื่องของคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามนะครับแต่คุณจะมีเสน่ห์มีเมตตามีคนคอยเข้าหากับตัวคุณเพราะดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักของคุณไปโคจรอยู่ในเรือนกรกฎเป็นตำแหน่งราชาโชคในประมาณที่ 25 มิถุนายนนะครับในช่วงแรกก็ตกเรือนมรณะก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่า มีปัญหา มีอุปสรรคห่างไกลกัน จนต้องเกิดปัญหาความระหองระแหงใจกัน ปัญหาในเรื่องของการพลัดพรากจากไกลกันเลิกกัน มีโอกาสสูงมาก ดังนั้นเนี่ยถามว่ามีโอกาสที่จะไม่เลิกไหม มี เราควรจะต้องนิ่งเงียบ แล้วก็ไม่ เรียกร้องความสัมพันธ์ไม่อะไรมากในช่วงประมาณเดือนมิถุนายน แล้วคุณอาจจะผ่านพ้นปัญหาหรืออุปสรรคไปได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ